ทุกๆสามนาทีมีผู้สูงอายุคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียเงินเก็บทั้งชีวิต ไม่ใช่เพราะตลาดหุ้นล่มสลาย หรือค่ารักษาพยาบาลแพงลิ่ว แต่เป็นเพราะความผิดพลาดง่ายๆ ที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด และสามารถป้องกันได้ถ้าได้รับคำเตือนตั้งแต่แรก เมื่อเดือนที่แล้วหญิงวัย เจ็ดสิบสอง ปีชื่อว่าลินดา จากชีวิตเกษียณที่สุขสบายต้องกลายเป็นคนถือบัตรสวัสดิการ ในเวลาเพียง หก เดือนเพราะการตัดสินใจที่เธอคิดว่าดี แต่ความจริงแล้วกลับทำให้ทุกอย่างพังทลาย สิ่งที่น่าตกใจคือมีผู้สูงอายุเกือบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ทำความผิดพลาดแบบเดียวกับลินดา อย่างน้อย สาม ข้อในชีวิตซึ่งเป็นความผิดพลาด ที่บ่อนทำลายทั้งการเงินความสุขและสุขภาพ แต่โชคดีที่ทุกความผิดพลาดนี้ป้องกันได้ ถ้ามีคนคอยบอกให้รู้ตัวและเตือนสติ ว่าวิธีคิดแบบเดิมอาจไม่เพียงพอ ต่อการปกป้องอนาคตในโลกยุคนี้อีกต่อไป วันนี้ฉันจะเล่าเรื่องของลินดา และสรุป ห้า บทเรียนสำคัญที่เกือบทำลายชีวิตเธอ พร้อมวิธีที่คุณสามารถนำไปใช้ เพื่อปกป้องตัวเองและคนที่รักได้ทันที แต่ก่อนจะไปต่อฉันอยากถามคุณว่า คุณกลัวอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับการแก่ตัวลง ลองพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่าง เพราะสิ่งที่คุณกังวลอาจมีคำตอบในคลิปนี้ก็ได้ ความผิดพลาดข้อแรกของลินดาคือการมอบสิทธิจัดการเงิน ให้กับลูกชายโดยไม่วางระบบป้องกันที่รัดกุม เพราะเชื่อว่าความรักและความไว้ใจ จะเพียงพอที่จะดูแลทรัพย์สินให้ปลอดภัย แต่เมื่อโรคข้ออักเสบทำให้เธอเขียนเช็คไม่สะดวก ลูกชายคนเดียวชื่อไมเคิลก็เสนอตัวช่วยดูแล บอกให้แม่เซ็นมอบอำนาจการเงินทั้งหมดให้เขา เพราะจะได้จัดการค่าใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น ลินดาไว้ใจไมเคิลเต็มที่ เพราะเขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียว เรียนจบมหาวิทยาลัย และมีงานการมั่นคง แต่ไม่นานเงินเก็บก็ถูกถอนออกไปกว่า หกหมื่น ดอลลาร์ ไมเคิลไม่ได้เอาไปเล่นการพนันหรือเสพยา แต่ลงทุนตามความเชื่อของตัวเอง ว่าถ้าได้กำไรจะเอามาคืนแม่ ทว่าลงทุนนั้นล้มเหลวเขาก็ถอนเงินเพิ่มอีก พร้อมสัญญาทุกครั้งว่าจะคืนแน่นอน จนกระทั่งลินดาเริ่มสงสัย และตรวจสอบบัญชีด้วยตัวเอง เธอถึงได้รู้ว่าลูกชายใช้เงินหมดเกือบทั้งก้อน ทำให้อนาคตของเธอแทบพังในพริบตา เรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าลูกเป็นคนเลว แต่มันสะท้อนความจริง ว่าความกดดันทางการเงิน อาจทำให้คนดีๆตัดสินใจผิดพลาดได้ จากสถิติของศูนย์ป้องกันการล่วงละเมิดผู้สูงวัย พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโกงเงินผู้สูงอายุ เกิดจากคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิด ไม่ใช่เพราะคนเหล่านั้นโหดร้าย แต่เพราะความสิ้นหวังและปัญหาการเงิน ทำลายการตัดสินใจที่ถูกต้องไปหมด แล้วลินดาควรทำอย่างไร และคุณควรทำเช่นกัน อย่าให้ใครมีสิทธิ์จัดการเงินทั้งหมด ควรออกแบบอำนาจแบบจำกัด ให้ครอบคลุมแค่บางเรื่องหรือบางจำนวนเงิน และมีคนอีกคนช่วยตรวจสอบธุรกรรมขนาดใหญ่เสมอ รวมถึงนัดพบธนาคารหรือที่ปรึกษาการเงิน เพื่อตรวจสอบบัญชีเป็นระยะ และที่สำคัญที่สุดคืออย่ากลัว ที่จะตั้งคำถามหรือสงสัย หากคุณรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล เพราะความรู้สึกนั้นอาจช่วยชีวิตคุณได้ ลินดามองข้ามสัญญาณเตือนหลายครั้ง เวลาลูกชายเลี่ยงตอบคำถาม เกี่ยวกับใบแจ้งยอดบัญชี หรือบอกเหตุผลแปลกๆ ว่าต้องย้ายเงินไปมาเพราะความจำเป็น เธอกลัวว่าถ้าถามเยอะจะเหมือน ไม่ไว้ใจลูกชายของตัวเอง แต่การปกป้องทรัพย์สิน ไม่ใช่เรื่องความไว้ใจ แต่มันคือความรับผิดชอบต่ออนาคตของเราเอง แล้วคุณล่ะเคยคุยกับคนในครอบครัว เรื่องขอบเขตการใช้เงินหรือไม่ ลองบอกเล่าในคอมเมนต์ เพื่อให้เรื่องของคุณ เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้เหมือนกัน แต่ความผิดพลาดของลินดา ยังไม่จบแค่นั้น เพราะสิ่งที่ตามมาต่อไป ยิ่งบั่นทอนชีวิตเธอมากกว่าเงินเสียอีก หลังจากถูกลูกชายหักหลังลินดาเต็มไปด้วยความอับอาย จนไม่กล้าเล่าให้เพื่อนบ้านหรือคนรู้จักฟัง เธอหยุดเล่นบริดจ์ทุกสัปดาห์ เลิกไปชมรมหนังสือที่เคยเข้าร่วม และงดกิจกรรมอาสาสมัครที่ศูนย์ชุมชน เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าลูกชาย ได้ขโมยเงินเกือบหมดจากบัญชีของเธอ ลินดาคิดว่าการปลีกตัวออกมา จะช่วยปกป้องเธอจากสายตาตำหนิ แต่ในความเป็นจริง การปิดตัวเองแบบนั้นกลับเลวร้ายยิ่งกว่า เพราะทำให้เธอต้องเผชิญ กับความเหงาและความโดดเดี่ยวอย่างรุนแรง ภายในสามเดือน ลินดาแทบไม่ได้ออกจากบ้าน นอกจากไปซื้อของกิน เธอหยุดรับโทรศัพท์เพราะกลัว ว่าจะเป็นไมเคิลโทรมาขอให้ให้อภัย หรือไม่ก็เป็นเจ้าหนี้โทรมาทวงเงิน โลกทั้งใบของลินดา จึงเหลือแค่ผนังสี่ด้านกับโทรทัศน์ ที่ให้เพียงเสียงรบกวน แต่ไม่ให้การเชื่อมโยงทางใจจริงๆ ซึ่งความโดดเดี่ยวแบบนี้อันตรายมากกว่าที่คิด เพราะผู้สูงอายุที่ขาดสังคม มีความเสี่ยงสมองเสื่อมสูงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเสี่ยงโรคหัวใจมากขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความเหงาไม่ได้เป็นแค่เรื่องเศร้า แต่มันเปลี่ยนสารเคมีในสมอง ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง และเกิดการอักเสบในร่างกาย ยิ่งลินดาตัดขาดผู้คน ปัญหาอื่นๆก็ยิ่งหนักตามมา เพราะเมื่อเราไม่มีใครช่วยให้มุมมอง ปัญหาเล็กน้อยก็จะบานปลาย และมิจฉาชีพก็ชอบเล็งเหยื่อที่อยู่ลำพัง เพราะคนที่โดดเดี่ยวจะโหยหาการพูดคุย และยอมเชื่อคนแปลกหน้าได้ง่ายขึ้น แม้แต่ปัญหาสุขภาพก็ไม่มีใคร คอยสังเกตความเปลี่ยนแปลงหรือช่วยเหลือทันเวลา สิ่งที่ลินดาไม่เข้าใจก็คือ การรักษาความสัมพันธ์ทางสังคม ไม่ใช่เรื่องไร้สาระ แต่เป็นเรื่องจำเป็นระดับเดียวกับการดูแลสุขภาพกาย โดยเฉพาะหลังจากผ่านเหตุการณ์ใหญ่ เช่นเกษียณอาการเจ็บป่วยหรือการสูญเสีย คุณควรหากลุ่มกิจกรรมที่ตรงกับความสนใจ ไม่ใช่แค่กลุ่มที่อายุใกล้เคียงกัน ลองอาสาช่วยงานเพื่อสังคม หรือเรียนคลาสสนุกๆตามศูนย์ผู้สูงวัย ใช้เทคโนโลยีเชื่อมต่อกับครอบครัวทางไกล สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้หัวใจคุณ ไม่ต้องต่อสู้ตามลำพัง สุดท้ายลินดาได้เข้ากลุ่มช่วยเหลือ ผู้สูงอายุที่เคยถูกโกงเหมือนกัน และพบว่าเธอไม่ได้โง่หรือแย่คนเดียว แต่มีคนอีกมากที่ถูกหลอก ความละอายที่เคยถ่วงเธอไว้ ค่อยๆลดลงเมื่อได้พบเพื่อนร่วมชะตา แล้วคุณล่ะยังมีใครหรือกิจกรรม ที่ช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับคนรอบข้างอยู่ไหม ลองเล่าไว้ในคอมเมนต์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น กล้าที่จะก้าวออกจากความโดดเดี่ยวเช่นกัน แต่การตัดขาดผู้คน ยังนำไปสู่ความผิดพลาดร้ายแรงอีกอย่าง นั่นคือการละเลยสัญญาณเตือนของสุขภาพ ซึ่งเป็นสมบัติที่ไม่มีเงินก้อนไหนซื้อคืนได้ ในช่วงที่ลินดาเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน เธอเริ่มปวดหัวบ่อย ลุกขึ้นยืนแล้วรู้สึกเวียนหัว บางครั้งก็นึกคำพูดง่ายๆไม่ออก แต่เพราะกำลังเครียดเรื่องเงิน เธอคิดว่าอาการเหล่านี้ คงเป็นแค่เรื่องของวัย และไม่อยากไปหาหมอ เพราะกลัวต้องเสียค่ารักษาเพิ่ม จนวันหนึ่งลินดาล้มหมดสติในครัว แล้วถูกส่งโรงพยาบาล หมอวินิจฉัยว่าความดันเธอสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บน หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งถือว่าอันตรายมาก เธอมีภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ จนเกิดโรคหลอดเลือดสมองเล็กๆ โดยไม่รู้ตัวหลายครั้ง และสมองเริ่มเสียหายถาวร ไตของเธอก็เริ่มมีปัญหา ทั้งหมดนี้ป้องกันได้ ถ้าลินดาตรวจสุขภาพประจำปี และกินยาลดความดัน ซึ่งราคาเพียงเดือนละ สามสิบ ดอลลาร์ แต่พอปล่อยจนถึงขั้นวิกฤต ค่ารักษาพยาบาลก็พุ่งไปกว่า แปดพัน ดอลลาร์ และต้องนอนโรงพยาบาลอีก สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ยาที่เธอต้องกินตลอดชีวิต ก็แพงกว่าเดิมสิบเท่า ที่เลวร้ายที่สุดคือความเสียหายต่อสมอง ทำให้ลินดาไม่สามารถจัดการเรื่องเงิน หรือจำตารางการกินยาเองได้อีก ซึ่งหมายความว่าความเป็นอิสระ ที่เธออยากรักษาไว้ ต้องสูญไปตลอดกาล สิ่งที่ควรทำมีแค่ไม่กี่อย่าง แต่สำคัญจนละเลยไม่ได้ เช่นตรวจร่างกายประจำปี วัดความดันตรวจคอเลสเตอรอล ตรวจตาตรวจหู และตรวจคัดกรองมะเร็งตามวัย มันบันทึกอาการผิดปกติ ถ้าเจ็บป่วยหรือรู้สึกแปลกไป อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องอายุตามธรรมชาติ จนกว่าหมอจะยืนยันว่าปลอดภัย อย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพ คือการดูแลอิสรภาพ ถ้าเจอปัญหาแต่เนิ่นๆ คุณจะมีทางเลือกและโอกาสฟื้นตัว มากกว่าปล่อยให้โรคลุกลาม จนไม่มีทางแก้ ลินดายอมรับภายหลัง ว่าถ้าเธอใส่ใจสุขภาพกว่านี้ สติและพลังใจ ก็คงพร้อมมากพอที่จะรับมือปัญหาการเงิน ตั้งแต่ตอนแรก แล้วคุณล่ะ จัดการเรื่องตรวจสุขภาพ หรือบันทึกอาการผิดปกติยังไงบ้าง มาแชร์วิธีในคอมเมนต์เพื่อช่วยให้คนอื่น รักษาอิสรภาพของตัวเองได้เหมือนกัน แต่ความวิกฤตสุขภาพ ก็ทำให้ลินดาต้องเจอ ความผิดพลาดข้อร้ายแรงอีกอย่าง ที่ฉุดให้เธอล้มเหลวซ้ำรอบใหญ่ หลังกลับจากโรงพยาบาลได้เพียงสามสัปดาห์ ลินดาก็ได้รับโทรศัพท์ที่เปลี่ยนชีวิต ให้แย่ลงอีกครั้งคนปลายสาย อ้างว่ามาจากหน่วยงาน Medicare แจ้งว่ามีปัญหาในระบบ ต้องตรวจสอบข้อมูลด่วน ไม่อย่างนั้นสิทธิรักษาพยาบาล จะถูกระงับทันที ลินดายังอยู่ในอาการมึนงง จากโรคหลอดเลือดสมอง และวิตกเรื่องบิลค่ารักษา จึงรีบให้หมายเลขประกันสังคม และเลข Medicare กับคนแปลกหน้า เพราะคิดว่ากำลังแก้ปัญหา ในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง มีคนเอาข้อมูลเธอ ไปใช้ยื่นเรื่องเบิกค่ารักษาปลอม และเปิดบัญชีเครดิตใหม่ ทำให้เงินเก็บก้อนสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ถูกดูดออกหมด ผ่านการโอนเงินปลอมที่เธอไม่รู้ตัว ลินดาตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ซึ่งจับจังหวะได้อย่างแม่นยำ ว่าผู้สูงอายุที่เพิ่งเจ็บป่วย และกำลังเครียด จะตกใจและเชื่อคำพูดง่ายกว่าปกติ กลุ่มมิจฉาชีพเล็งเหยื่อแบบนี้ เพราะรู้ดีว่าผู้สูงอายุมักมีเงินเก็บอยู่บ้าง และไม่กล้าแจ้งตำรวจ เพราะอายหรือกลัวลูกหลานตำหนิ เอฟ บี ไอ เคยรายงานว่าผู้สูงอายุสูญเงินเพราะถูกโกง ปีละกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์ และที่น่ากลัวกว่านั้น คือส่วนใหญ่ไม่เคยแจ้งความ เพราะเพิ่งรู้ตัวตอนสายเกินไป หรือไม่ก็อายจนไม่กล้าบอกใคร สิ่งที่ลินดาไม่รู้คือ หน่วยงานจริงอย่าง Medicare จะไม่มีวันโทรมาขอข้อมูลส่วนตัว เพราะข้อมูลเหล่านี้ พวกเขามีอยู่ในระบบแล้ว ถ้าได้รับโทรศัพท์เร่งให้บอกข้อมูล สิ่งที่ควรทำคือวางสาย แล้วโทรกลับตามเบอร์ที่ปรากฏ บนเอกสารทางการ นิสัยป้องกันง่ายๆ ที่ควรฝึกให้ติดเป็นสัญชาตญาณ คืออย่าให้ข้อมูลส่วนตัวกับใคร ที่ติดต่อมาเองโดยไม่ได้นัด ให้สงสัยไว้ก่อนถ้ามีคำว่า ด่วนหรือต้องแก้ภายในวันนี้ เพราะมิจฉาชีพชอบสร้างความเร่ง จนเราไม่มีเวลาคิด อีกวิธีคือเปิดแจ้งเตือนบัญชีธนาคาร ตรวจสอบธุรกรรมเป็นประจำ และขอดูรายงานเครดิตฟรีทุกปี ถ้าไม่ได้เปิดบัญชีใหม่ ก็ควรอายัดเครดิตไว้เลย เพื่อไม่ให้คนอื่นขโมยข้อมูลไปสมัครสินเชื่อ และอย่าอายที่จะบอกใคร ถ้าได้รับสายหรืออีเมลน่าสงสัย เพราะการเล่าให้คนอื่นฟัง จะช่วยจับพิรุธได้เร็ว และปกป้องคนรอบตัว จากกลโกงแบบเดียวกัน น่าเสียดายที่ลินดา ไม่กล้าบอกใคร จนในที่สุดรู้ว่ามีเพื่อนบ้านอีกสิบสองคน ถูกหลอกแบบเดียวกัน ถ้าเธอเล่าเรื่องตั้งแต่แรก อาจช่วยให้ทุกคนรอดพ้นได้ แล้วคุณล่ะเคยได้รับโทรแปลกๆ หรืออีเมลแปลกๆไหม แชร์ประสบการณ์ไว้ในคอมเมนต์ เพื่อเป็นบทเรียนเตือนคนอื่น ไม่ให้โดนซ้ำ แต่ถึงลินดาจะสูญเงินไปมากขนาดนั้น ก็ยังมีบทเรียนอีกข้อ ที่พาเธอล้มเหลวที่สุด นั่นคือการปฏิเสธที่จะเรียนรู้ และใช้เทคโนโลยีพื้นฐาน หลังจากที่ลูกสาวของลินดา เดินทางมาช่วยเหลือ เธอแนะนำให้ซื้อสมาร์ทโฟน ลงแอปธนาคารเพื่อดูบัญชี และติดเครื่องเตือนล้มฉุกเฉิน แต่ลินดายืนกรานทันที แม่ไม่เรียนของไฮเทคแบบนี้หรอก เพราะเธอคิดว่าเทคโนโลยี ยิ่งทำให้โดนโกงง่ายขึ้น ความคิดนี้กลับทำให้เธอ พลาดเครื่องมือสำคัญ ที่จะป้องกันความเสียหาย หรือช่วยรักษาอิสระในชีวิต ทั้งที่ความจริงแล้ว เทคโนโลยีสมัยนี้ ไม่ใช่เพื่อความสะดวกอย่างเดียว แต่เพื่อความปลอดภัย และเสริมพลังให้ผู้สูงอายุ ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ อุปกรณ์เตือนล้มสามารถ แจ้งเหตุฉุกเฉินอัตโนมัติ สมาร์ทโฟนมีแอปเตือนกินยา มีปฏิทินนัดหมาย และสามารถเช็คยอดเงินแบบเรียลไทม์ทำให้รู้ความผิดปกติทันที แทนที่จะรอจนกว่ากระดาษรายงาน จะมาถึงปลายเดือน ในขณะที่เพื่อนบ้านวัย เจ็ดสิบสอง ของลินดา ชื่อมาการเร็ตกลับยอมเรียนใช้แท็บเล็ต เพื่อวิดีโอคอลกับหลาน และเช็คยอดบัญชีทุกวัน จนหยุดธุรกรรมปลอมได้ทันเวลา และยังใช้เครื่องเตือนล้ม ช่วยชีวิตตัวเองในห้องน้ำได้อีกด้วย สิ่งสำคัญคือ อย่าไปคิดว่าต้องเก่งเท่าคนรุ่นใหม่ แต่ให้เริ่มเล็กๆ แค่เรื่องที่จำเป็น เช่นถ้ากลัวล้มก็ลองใช้เครื่องเตือนล้ม ถ้ากังวลเงินหายก็ฝึกใช้แอปธนาคาร ถ้ารู้สึกเหงาก็หัดวิดีโอคอล เพื่อลดช่องว่างระหว่างคนที่รัก ทุกวันนี้ธนาคาร ผู้ให้บริการโทรศัพท์ หรือศูนย์ผู้สูงอายุ มีการสอนใช้เทคโนโลยีฟรี โดยเน้นความปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัย ไม่ใช่คอร์ส coding แต่คือการใช้เทคโนโลยี เพื่อปกป้องชีวิตตัวเอง สุดท้ายลินดายอมรับว่าเธอพลาดที่ดื้อ เพราะเมื่อไม่สามารถฟังข้อความ ที่หมอโทรมานัดได้ ผ่านโทรศัพท์บ้านแบบเก่า เธอพลาดการตรวจสำคัญ และยังเจอการตัดเงินปลอม ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องสามเดือน เพราะไม่มีแจ้งเตือนบนมือถือ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น เมื่อเธอยอมใช้สมาร์ทโฟน โหลดแอปเตือนบัญชี และใช้แอปสมาธิช่วยลดความเครียด จนกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้ง หก เดือนต่อมา ชีวิตลินดาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอได้เงินช่วยเหลือคืนบางส่วน จากหน่วยงานช่วยเหลือเหยื่อ เธอปฏิเสธสายหลอกเมดิแคร์ได้ทัน เพราะสมาร์ทโฟนแจ้งเตือน และเธอเข้าร่วมกลุ่มเพื่อนใหม่ ที่เคยโดนหลอกเหมือนกัน ช่วยกันเตือนภัยคนอื่น ความดันของเธอคงที่ ด้วยยาราคาถูกและการตรวจติดตาม เธอรู้วิธีสังเกตตกละโกง จนกลายเป็นคนให้คำแนะนำแก่เพื่อนบ้านสูงวัยคนอื่น เรื่องของลินดา ย้ำให้เห็นว่าไม่มีคำว่าสายเกินไป ถ้าจะเริ่มเปลี่ยนแปลง เพื่อปกป้องตัวเอง จากห้าความผิดพลาดร้ายแรง คือไว้ใจเกินเหตุ ปลีกตัวออกจากสังคม ละเลยสุขภาพ ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ และปฏิเสธเทคโนโลยี ทุกวันนี้คุณสามารถสร้างระบบ สร้างเพื่อนฝูง และเลือกทางที่ทำให้ชีวิต ปลอดภัยและมั่นคงมากขึ้น ทุกวันคือโอกาสใหม่ ในการแก้ไขอดีต และดูแลอนาคต ถ้าเรื่องของลินดาทำให้คุณฉุกคิดอะไรขึ้นมา กดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณรัก ได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน เพราะการแก่ตัว ไม่ควรแปลว่าอ่อนแอ แต่ควรแปลว่าเฉลียวฉลาด และมั่นคงกว่าเดิม แล้วในเรื่องนี้ คุณอินกับบทเรียนข้อไหนมากที่สุด ลองเขียนแชร์ไว้ในคอมเมนต์ เพื่อจะช่วยให้ใครอีกหลายคน ปลอดภัยจากความผิดพลาดแบบเดียวกัน หากเรื่องของลินดาสะกิดใจคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับคำแนะนำดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตหลังเกษียณ เต็มไปด้วยความมั่นใจและความปลอดภัย เพราะชีวิตหลังวัยทำงาน ควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องหวาดกลัวหรือโดดเดี่ยว ทุกวิดีโอที่เรานำเสนอ ตั้งใจช่วยให้คุณ มีข้อมูลและมุมมองใหม่ เพื่อปกป้องตัวเอง และคนรอบข้างที่คุณรัก ให้รอดพ้นจากปัญหาเดิมๆ และความเสี่ยงที่คาดไม่ถึง เพราะทุกวัน คือโอกาสที่เราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ และสร้างระบบชีวิตที่แข็งแรงขึ้น ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ก็ไม่ช้าเกินไปที่จะเริ่มต้น ดูแลสุขภาพ จัดการการเงินให้รัดกุม และสร้างสายสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัว เพื่อให้หัวใจไม่ต้องสู้ลำพัง เรื่องราวของลินดา อาจเป็นเครื่องเตือนใจใครหลายคน ว่าเพียงห้าข้อผิดพลาดเล็กๆ ก็สามารถทำลายความมั่นคงทั้งชีวิต ถ้าเราไม่ทันระวัง ได้แก่ การไว้ใจคนใกล้ตัวโดยไม่มีเงื่อนไขป้องกัน การปลีกตัวจนสังคมหายไป การละเลยสัญญาณเตือนสุขภาพ การไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมมิจฉาชีพ และการปฏิเสธที่จะเรียนรู้เทคโนโลยี แต่ทุกข้อผิดพลาดนั้น แก้ไขได้ทั้งหมด หากเราเปิดใจ และกล้าที่จะเปลี่ยนวิธีคิด เพราะเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้ว โอกาสในการฟื้นตัว และกลับมามีอิสระ ก็ยังมีเสมอ อย่าลืมว่า ทุกครั้งที่คุณแบ่งปันความรู้ หรือประสบการณ์ในคอมเมนต์ อาจช่วยให้ผู้สูงวัยอีกหลายคน รอดพ้นจากเหตุการณ์น่าเศร้าแบบลินดา และทำให้ครอบครัวอบอุ่น ปลอดภัยขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณล่ะ เคยมีประสบการณ์หรือบทเรียนใด ที่อยากแชร์เพื่อเตือนคนอื่นบ้างไหม เขียนไว้ได้เลย เพราะข้อความของคุณ อาจช่วยเปลี่ยนชีวิตใครอีกคน ให้ดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึง อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคำแนะนำดีๆสำหรับการใช้ชีวิต ในวัยเกษียณอย่างมั่นใจ และปลอดภัยมากขึ้นในทุกวัน ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์หรือช่วยเตือนสติ กดแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก หรือคนที่อาจกำลังเจอสถานการณ์คล้ายๆ กัน เพราะการแชร์เพียงครั้งเดียว อาจช่วยให้ใครบางคน ไม่ต้องสูญเสียเงินเก็บทั้งชีวิต หรือไม่ต้องเผชิญความโดดเดี่ยวโดยไม่จำเป็น การแก่ตัวไม่ควรทำให้เรารู้สึกเปราะบางหรือสิ้นหวัง แต่ควรทำให้เราเข้าใจโลก และระวังภัยได้ดียิ่งกว่าเดิม เพราะทุกปีที่ผ่านไป คือประสบการณ์อันมีค่า ที่สามารถใช้ปกป้องตัวเอง และคนรอบข้างได้เสมอ แล้วในบรรดาห้าข้อผิดพลาด ที่ลินดาประสบมา คุณรู้สึกสะเทือนใจหรือใกล้ตัว กับข้อไหนมากที่สุด ลองบอกเล่าในคอมเมนต์ เพื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนกัน และสร้างสังคมผู้สูงอายุ ที่เรียนรู้และปกป้องกันได้มากขึ้น เพราะความชราที่แท้จริง ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการรู้จักปรับตัว ให้ฉลาดและแข็งแรง ทั้งร่างกาย จิตใจ และการใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ที่จะช่วยให้คุณ ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีคุณค่า และไม่ถูกหลอกง่ายๆอีกต่อไป